I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สื่อผู้ดีชี้ฟานไดค์อาจโดนลงโทษหลังเดือดถามเสื้อดำเมาหรือเปล่า สื่ออังกฤษรายงานนะครับว่าเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลอาจเสี่ยงโดนบทลงโทษย้อนหลังได้หลังจากมีคนอ่านปากว่าเขาตะโกนใส่ผู้ตัดสินคริสคาวานัทว่าคุณเมาหรือเปล่าเพราะไม่พอใจในการทำหน้าที่ของคาวานัทในเกมเสมอกับไอ้เพื่อนใหญ่อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา เกมดังกล่าวเป็นที่ถกเถียงกันเรื่องจังหวะบอลโดนมือของมาร์ตินโอเดการ์ดสตาร์ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลว่าควรเป็นลูกจุดโทษหรือไม่จุดโทษซึ่งหลังจากเช็ค วี เอ อาร์ แล้วกรรมการก็ไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษแต่อย่างใดต่อมามีคำตัดสินที่ไม่เป็นคุณให้กับหงแดงในช่วงครึ่งหลังฟานไดค์จึงออกอาการหงุดหงิดแล้วเข้าไปถามคาวานัทว่าคุณเมาหรือเปล่าพร้อมทำท่าทางกระดกแก้วดื่มประกอบไปด้วย โดยสื่อรายงานนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ พิจารณาย้อนหลังว่าแข้งชาวฮอลแลนด์แสดงออกอย่างไม่เหมาะสมกับกรรมการก็อาจตั้งข้อหาหลังจากการแข่งขันได้ซึ่งต้องรอพิจารณาย้อนหลังอีกวันสองวัน ตอนนั้นนักวิจารณ์ชื่อดังอย่างเจมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลและแกรี่ เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับจังหวะบอลโดนมือของโอเลนการ์ดว่าสมควรเป็นแฮนด์บอลหรือไม่โดยเจมี่ กาลเกอร์กล่าวว่า นั่นเป็นจุดโทษถือว่าโอเลนการ์ดโชคดีมากที่ไม่โดนอะไรเลยเขาอาจจะลื่นล้มก็จริงแต่ก็มองว่าควรจะเป็นจุดโทษอยู่ดีส่วนแกรี่ เนวิลกล่าวว่าคิดว่าโอเลนการ์ดน่าแค่จะลื่นทำให้เขาต้องห้อยแขนลงเพื่อรักษาสมดุลเขาโชคดีจังหวะนั้นมันมองว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นการวาดแขนเพื่อรักษาสมดุล คาร่าแสบจับผีปีนี้เทียบเท่ากับแกรี่คุมค้างข่าวบาเลนเซีย เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลได้จังหวะเล่นงานแกรี่ เนวิลด้วยการเอาผลงานของเพื่อนซีตอนคุมไอ้ค้างข่าวบาเลนเซียมาเปรียบเทียบกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ เอริก เทน ฮากนะครับพาทีมแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถือเป็นการแพ้ในเกมนัดที่ แปด ในลีกของซีซั่นนี้แล้วโดยรวมทุกรายการปีศาจแดงพ่ายไปแล้วถึง สิบสาม เกมหลังจากการปราชัยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางด้านของเจมี่ คาร์ราเกอร์ได้ทีจับสถิตินี้ไปเปรียบเทียบกับผลงานของแกรี่ เนวิลสมัยคุมไอ้ค้างคาวบาเลนเซียในศึกลาลิกาสเปนที่จบลงด้วยการโดนไล่ออกหลังคุมทีมได้ราวแค่ สี่ เดือนเท่านั้นเจมี่ คาร์ราเกอร์โพสต์ผ่านทวิตเตอร์หรือว่า X ว่า ผมมอบสิ่งนี้ให้กับแกรี่ไปจนกว่าจะจบฤดูกาลสำหรับแกรี่เนวิลนะครับคุมไอ้ค้างคาวบาเลนเซียช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ถึงมีนาคมปี สองพันสิบหก โดยพาทีมลงเล่นรวมแล้ว ยี่สิบแปด เกมชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบเอ็ด เกมทำได้ สามสิบเก้า ประตูเสียไป สามสิบแปด ประตูส่วนผลงาน ยี่สิบหก เกมของแมนยูทุกรายการซีซั่นนี้ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ไป สิบสาม ทำได้ สามสิบสาม ประตูและเสียไป สี่สิบเอ็ด ลูกนะครับโอ้โห เจอร์เก้นคล็อปยอมรับวิกฤตแบ็กซ้ายหงแดงเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลออกมาแสดงความกังวลกับวิกฤตแบ็กซ้ายหลังคอสตาซิมกัสบาดเจ็บเช่นเดียวกับแอนดี้โรเบอร์สันดาวเตะทีมชาติกรีดกระดูกไหปลาร้าหักระหว่างการเล่นเสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งหนึ่งหลังปะทะกับบูกโยซากาจนพุ่งไปชนกับเจอร์เก้นคล็อปในพื้นที่เทคนิคข้างสนามจากการที่โรเบอร์สันต้องพักตั้งแต่เดือนตุลาคมจากอาการไหล่หลุดซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัดและยังต้องรอการกลับมาซึ่งนั่นทำให้โจโกเมสเซนเตอร์แบ็กที่ฤดูกาลนี้กลายเป็นตัวสนับสนุนในตำแหน่งแบ็กขวาของเทนต์อเล็กซานเดอร์โน เป็นทางเลือกเดียวนะฮะที่เหลืออยู่ในตำแหน่งแบ็กซ้าย แม้แต่ปีกซ้ายอย่างลุยดิอาร์นะครับก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหลังประสบปัญหาที่หัวเข่าในเกมพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอล ส่วนลูกแชมเบอร์ในวัย สิบแปด ปีลงเล่นในศึกยูโรปาลีกและคาราคัพในฤดูกาลนี้แต่ไม่น่าจะได้รับมอบหมายในเกมเยือนเบอร์ลี่ในวันบ็อกซิ่งเดย์หรือเกมเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลและในศึกเอฟเอคัพนัดเยือนอาร์เซนอลอีกด้วยโดยโจโกเมสสามารถเล่นได้ทุกเกมในตอนนี้จนกว่าผมจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันเราจะต้องรอดูกันเจเก้นคล็อปกล่าวโรโบจะกลับมาในเดือนหน้าคอสตาเซมกัสต้องพักอีกนานแน่นอนผมยังไม่มีเวลาคิดให้ละเอียดแต่ตอนนี้มันยากมากสำหรับเราคุณมีอาการบาดเจ็บในบางครั้งแต่คุณก็ต้องยอมรับมันทั้งหมดแต่กระดูกไหปลาร้าหักนั้นมันแย่มากเพราะมันใช้เวลานานในการรักษาโรโบมีอาการบาดเจ็บที่แตกต่างออกไปแต่มันก็ใช้เวลานานในการฟื้นตัวเช่นเดียวกันเราทุกคนรู้ดีว่าเราต้องการโชคในช่วงเวลานี้และตอนนี้เราแน่ใจว่าเราใส่โจอี้ไว้สำหรับเกมและทำให้แน่ใจว่าเขาจะพร้อมลงเล่น พูดได้ไหมเอริกเทนฮากยอมรับแมนยูไม่ใช่ทีมชั้นนำอีกต่อไปแล้วเผยสามปัจจัยรอวันกลับมาพังงาด เอริกเทนฮากนะครับยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมชั้นนำแต่เปิดเผยถึงสามปัจจัยรอวันกลับมาพังงาดหลังหล่นไปอยู่ที่แปดในศึกพรีเมียร์ลีกเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่เอาไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ ทำให้ปีศาจแดงหล่นไปอยู่อันดับที่แปดแล้วโดยมี ยี่สิบแปด คะแนนจาก สิบเอ็ด นัดและแพ้ไปถึง สิบสาม เกมจาก ยี่สิบหก นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้เท่ากับที่แพ้ตลอดทั้งซีซั่นก่อนซึ่งทั้งหมดลงสนามไป หกสิบสอง เกม เอริกเทนฮากนะครับยอมรับแล้วนะครับว่าแมนยูไม่ใช่ทีมชั้นนำในเวลานี้หลังจากทำงานต่ำกว่ามาตรฐานโดยกล่าวว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นทีมชั้นนำแต่เราได้เห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับการเจอกับทีมจ่าฝูงของลีก โดยเสมอกับลิเวอร์พูลไป ศูนย์ศูนย์ เป็นอย่างไรแม้เราทำประตูไม่ได้แต่เราก็มีโอกาสที่ดีที่สุดในเกมนั้น วันนี้เราตั้งรับได้ดีมากตลอด เก้าสิบ นาทีนั่นจะต้องเป็นมาตรฐานของเราเสมอเสมือนกับที่เราทำที่นั่นคุณต้องทำแบบนั้นให้ได้ในทุกเกมที่ลงสนามอย่างไรก็ตามเทนฮากยังเชื่อว่าแมนยูจะกลับมาทำผลงาน ได้ดีครั้งด้วยปัจจัยสามอย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เราคว้าแชมป์ลีกหรือว่าคาราบาวคัพได้เราเล่น เอฟ เอ คัพในรอบชิงชนะเลิศเราจบอันดับที่สามในศึกพรีเมียร์ลีกมันมีผลงานที่เป็นไฮไลท์สำคัญอยู่บ้างแต่เราทำงานได้ดีเกินคาดแต่สำหรับเวลานี้เราทำผลงานได้ไม่ดีนักปัจจัยสามปัจจัยของแมนยูจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งของผมน่ะเหรอมันมีเหตุผลหลายประการซึ่งเรามีผู้เล่นบาดเจ็บมากมายดังนั้นทีมจะดีขึ้นกว่านี้หากได้ผู้เล่นที่บาดเจ็บกลับมาแล้วเราต้องใจเย็นร่วมมือยึดมั่นในแผนเราต้องทำมันร่วมกันอย่าด้นสดต้องทำตามแผน แฟนตัวจริงสตีเวนเจอราร์ดแปะท่าคว้าโรเบโตเฟอร์มิโนสนดึงเปิดตลาดเดือนมกราคม สตีเวนเจอราร์ดครับกุนซืออัลอิติฟากเปิดปากแล้วเป็นในในสนใจดึงโรเบโตเฟอร์มิโนดาวยิงของอัลลีมาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้หลังจากที่อดีตหัวหอกทีมลิเวอร์พูลไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงกับต้นสังกัดนะครับ เฟอร์มิโนนะครับสตาร์แซมเบอร์บราซิลในวัยสามสิบสองปีย้ายจากลิเวอร์พูลไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลอาลีเมื่อหกเดือนก่อนโดยเจ้าตัวมีผลงานยิงได้สามลูกจากทั้งหมดการลงเล่นถึงสิบเจ็ดเกม อย่างไรก็ดีนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเฟอร์มิโนไม่ได้ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงเลยและทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาจ่อย้ายไปค้าแข่งกับอัลอิติฟาก ทีมร่วมลีกที่มีสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมหงส์แดงกุมเมืองเหียนอยู่ ต่อกรณีกล่าวเจอราร์ดให้สัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นทำนองสนใจดึงเฟอร์มิโนมาผนึกกำลังกับจอร์แดนเฮนสันกับจอร์จินยุมวานาดุมซึ่งเป็นอดีตสตาร์จากรั้วแอนฟิลด์เช่นกัน แน่นอนว่าผมรู้จักบ๊อบบี้เป็นอย่างดีผมเป็นแฟนบอลตัวยงของเขาผมติดตามเขามานานหลายปีตอนนี้เขาเป็นนักเตะของอัลอาลีดังนั้นมันจึงยากที่ผมจะคอมเมนต์ถึงสถานการณ์นี้แต่ผมรักบ๊อบบี้นับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ดูเขาและผมก็เป็นแฟนบอลตัวยงของเขาเจอราร์ดเอ่ยกับเดอะมิลเลอร์ทางด้านอัลอาลีสวปล่อยโรเบโตเฟอร์มิโนออกจากทีมค่อนข้างแน่เนื่องจากตามกฎของลีกซาอุดิอาระเบียแต่ละสโมสรสามารถมีนักเตะต่างชาติได้ไม่เกินหกรายโดยในซีซั่นนี้พวกเขามีทั้งริยัสมาเรสอลังแซงแม็กซิแมงเอดูอาร์เมนดี้ฟรังเกสเย่คลาบี้เวกามาริสเดมิรัลและโรเจอร์อิบันเยสแต่นี้อัลลีมีเกมบุกกับอัลสคาลีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ซึ่งอาจเป็นเกมสุดท้ายของเฟอร์มิโนกับสโมสรเนื่องจากลีกซาอุดิอาระเบียจะเบรกหนีหนาวจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งอาจจะทำให้เขาย้ายไปเป็นลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดแทนในเดือนหน้า แบ็กซ้ายเดี่ยงคู่ซือชี้ลิเวอร์พูลได้แอนดี้โรเบิร์ตสัน comeback เมื่อไหร่ comeback เมื่อไหร่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประสบปัญหาหนักอกเมื่ออันมีต้องขาดคอสตาสสมิคาร์ไปอีกรายทั้งทั้งที่แอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายตัวกลั่นล้มเจ็บยาวไปก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนการนะครับสตาร์ทีมชาติอังกฤษศอกเขาต้องรั้งสนามอย่างยาวนานเนื่องจากกระดูกไหปลาร้าหักนะฮะจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยจากปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เจอร์เก้นคล็อปต้องเปลี่ยนโจโกเมสลงเล่นแทนและปรากฏว่ากองหลังสารประโยชน์รับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าวได้ไม่เร็วจึงน่าจะได้สวมบทบาทแบ็กซ้ายของสโมสรอย่างถาวรในการที่โรเบิร์ตสันกับสมิการ์ร้างสนามนะครับ นอกจากโกเมสแล้วกุนซือชาวเมืองเบียร์สามารถใช้งานลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งได้เช่นกันและเคยส่งลงบูธมาแล้วในทีมชุดใหญ่ไปบ้างต่อกรณีของโรเบิร์ตสันล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเจมส์เพียร์สนักข่าวชื่อดังจาก The Atlantic เปิดเผยว่าดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ซึ่งบาดเจ็บไหล่ยังจะกลับมาลงเล่นกับหงส์แดงไม่ได้จนกว่าจะถึงช่วงปลายเดือนมกราคมด้วยเหตุนี้จึงหมายความว่าทีมจากแอนฟิลด์ยังขาดแบ็กซ้ายเลือดวิสกี้อย่างน้อยอีกสี่เกมในนัดดวลกับเบอร์ลี่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมและนิวคาสเซิลวันที่ หนึ่ง มกราคมซึ่งเป็นสองเกมในพรีเมียร์ลีกรวมทั้งเกมพบกับ เอฟ เอ คัพนะฮะในรอบที่สามที่จะรับกับอาร์เซนอลวันที่ เจ็ด มกราคมได้จะออกไปเยือนและเกมคาโรคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกพบกับฟูลแลมในบ้านวันที่ สิบ มกราคมก่อนลุ้นขึ้นสนามในเกมลีกบุกไปเยือนบอร์นมัธวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะฮะโอ้โห เจมี่ กาลาเกอร์เชื่อว่ามิดฟิลด์สามคนคือแผงกองกลางที่ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้ หนึ่ง โดมินิก สบอสไลสอง เคอร์ติส โจน สาม วาตารุ เอนโด คือสามคนนี้นะครับที่เจมี่ กาลาเกอร์มองว่าสมควรที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงโดยมองข้ามอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดผมเห็นการเล่นร่วมกันของทั้งสามคนจากที่ผ่านมาผมคิดว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นกลางสัปดาห์และสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมพบกับอาร์เซนอลผมคิดว่าอนาคตอันใกล้นี้หรือแน่นอนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแผงกองกลางที่ลงตัวที่สุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้คือสามคนนี้ใช่อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์กำลังจะกลับมาและเขาจะได้รับโอกาสในทันทีที่ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใครล่ะจะต้องออกไปผมคิดว่าเคอร์ติส โจนอาจจะต้องกลับไปนั่งที่มานั่งสำรองอีกครั้งเนื่องจากว่าตอนนี้เอนโดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ทางด้านของเจมี่ กาลาเกอร์ชอบนะครับโดมินิก โซบอสไลเคอร์ติส โจนวาตูรุเอนโดได้ลงเล่นสามคนนะครับในตำแหน่งกองกลางเขาคิดว่าดีที่สุดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ